ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะ ประชาสัมพันธ์รายละเอียดเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะคะ โครงการ โอเค ไม่ทราบว่าเห็นหน้าจอกันไหมเอ่ย โอเคค่ะ ก็โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่จะช่วยจุดประกายนะคะไอเดียที่เป็นแบบเทคโนโลยีดิจิตอลต่างๆสำหรับโลกอนาคตของเรานะคะ ที่ พี่ๆน่าจะสามารถ ไปเดินชมการแสดงเทคโนโลยีต่างๆ นี้ แล้วก็ได้ไอเดียมาต่อยอดทางธุรกิจได้นะคะ โดยในงานเนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมด 5 โซนนะคะ มีโซน future โลกอนาคต AI นะคะ โซน commerce เกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายนะคะ Tourism การท่องเที่ยวยุคดิจิตอลจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Content ก็จะเป็นเรื่องการพัฒนาเกมไทยนะคะ แล้วก็ Well-being เรื่องสุขภาพต่างๆนะคะ ซึ่ง อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะคะว่าถ้า พี่ๆท่านไหนสนใจไปทัศนศึกษากับทีมงานนะคะ เราจะมีจัด ให้ จัดนำพาพี่ๆไปชมงานนี้ในวันที่ 26 สิงหาคมนี้นะคะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งเดี๋ยวทางทีมงานจะ สร้างโน้ตไว้ให้ในกลุ่มไลน์ของเรานะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนสนใจสามารถไปลงชื่อในคอมเมนต์ได้นะคะ โดยเรารับจำกัดจำนวน 10 ท่านนะคะ ลงก่อนได้โอกาสก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้ต้องขออนุญาตจำกัดนิดนึง เพราะว่าเพื่อที่เราจะได้ดูแลพี่ๆได้อย่างทั่วถึงนะคะ ก็ถ้าสนใจอย่าลืมไป ลงชื่อกันได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ โอเค ทีนี้ในโครงการนี้เนี่ย ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ชื่อออมสินนะคะ ออมสินเป็นโค้ชของ IDE แล้วก็เป็นอาจารย์คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยแล้วนอกจากนี้ ออมก็มีประสบการณ์ในการเป็นผู้ประกอบการนะคะ โดยเป็นผู้ร่วมก่อตั้งแบรนด์ Mommy Licious Juice เครื่องดื่มสำหรับคุณแม่ลูกอ่อนนะคะ เป็นเครื่องดื่มบำรุงน้ำนมค่ะ ก็ โอเค ทีนี้มาเข้าเรื่องการเรียนการสอนของเรานะคะ ในคลาสออนไลน์ทั้งหมดเนี่ย เราจะเรียนออนไลน์ผ่านซูมด้วยกันทั้งหมด 5 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมงนะคะ โดยวันและเวลาเรียน จะมีวันพุธรอบบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งและขออภัยค่ะ มีวันอาทิตย์รอบบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งและวันพุธรอบสี่โมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะคะ โดยพี่ๆสามารถ เลือกเข้าเรียนได้ตามสะดวกนะคะ หนึ่งหัวข้อเนี่ยจะสอน 2 วันนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าลงชื่อมาวันอาทิตย์แล้วติดธุระไปเรียนวันพุธแทนได้ไหม อันนี้ได้นะคะ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนใจลงชื่อวันพุธไปแล้ว อยากมาเรียนวันอาทิตย์ก็ทำได้นะคะ หรือใครขยันอยากเข้าทั้ง2รอบก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค แล้วก็นอกจากนี้ ทุกครั้งจะมีการบันทึกการเรียนการสอนไว้ให้ดูซ้ำได้นะคะ มีคลิปให้ดูย้อนหลังโดยที่เราจะโพสต์คลิปเอาไว้ให้ดูในกลุ่ม Facebook นะคะ ซึ่งพี่ๆหลายท่าน ได้เข้าร่วมในกลุ่ม Facebook แล้วนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เข้าร่วม เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้เข้าร่วมได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ตารางการเรียนการสอนของเราเนี่ยทั้ง 5 หัวข้อมีอะไรบ้างนะคะ ครั้งแรกเริ่มวันอาทิตย์หน้าเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องentrepreneurial mindset หรือว่าการฝึกกระบวนการคิดแนวคิดแบบผู้ประกอบการยุคใหม่นะคะ แล้วก็รวมถึงการฝึกใช้แพลตฟอร์ม TikTok เบื้องต้นนะคะ ครั้งที่ 2 จะเป็นเรื่องการเรียนรู้รู้จัก เข้าใจลูกค้ามากขึ้นด้วยเครื่องมือ Lean Launchpad นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เข้าใจกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะ แล้วก็ปัญหาหรือความต้องการของเขานะคะ แล้วก็อีกเครื่องมือที่เราจะเรียนรู้กันเรียกว่า Customer Journey Mapping นะคะ หรือว่า แผนที่การเดินทางของลูกค้า ลูกค้าเขามีพฤติกรรมยังไง เราจะมาทำความเข้าใจพฤติกรรมลูกค้ากันนะคะ แล้วก็ครั้งที่ 3 จะเป็นฝึกการสร้างคอนเทนต์ และไลฟ์สดด้วย TikTok นะคะทำคอนเทนต์ยังไงให้น่าสนใจให้มีคนมาดูมากดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ แล้วก็สอนการตัดต่อเบื้องต้นด้วยแอปพลิเคชัน CapCut นะคะ ครั้งที่ 4 จะเป็นเรื่องการเปิดร้าน TikTok Shop นะคะ เดี๋ยวนี้เราสามารถขายของบน TikTok ได้แล้วนะคะ ก็จะมาสอนใช้กันว่าเราเปิดร้านยังไง ขายของยังไงนะคะ วางสินค้าตั้งราคายังไง และใช้เครื่องมือวิเคราะห์ ยอดขายของเราได้ยังไงนะคะ และก็ครั้งสุดท้ายนะคะ จะเป็นทาง ดิป้านะคะ มาให้ความรู้เรื่องกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา และการจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ในการเข้าอบรมครั้งนี้นะคะ ถ้าทุกคนผ่านเกณฑ์การอบรม ทุกคนจะได้รับประกาศนียบัตรนะคะ โดยเกณฑ์การผ่านการอบรมเนี่ยก็คือเข้าเรียนอย่างน้อย 3 ครั้งนะคะ ทุกครั้งที่มีการเข้าเรียนนะคะ เราจะมีการ แคปหน้าจอนะคะ เอาไว้ว่าเป็นการเช็คชื่อว่าใครเข้าเรียนบ้างนะคะ ก็ขาดเรียนได้แค่ไม่เกิน 2 ครั้งนะคะ แล้วก็การบ้านทั้งหมดจะมี 3 ครั้งนะคะ ก็อย่างน้อยต้องส่งการบ้านมา 2 ครั้งนะคะ เราจะมีทีมงานช่วยกันดูช่วยกันให้คะแนนการบ้านด้วยนะคะ โอเค ทีนี้ อันนี้นักเรียนที่จะเป็นดาวเด่นของเรานะคะ ก็มีเกณฑ์อะไรบ้าง ก็เหมือนเดิมขาดเรียนได้ไม่เกิน 2 ครั้ง การบ้านส่งครบทุกครั้งนะคะ แล้วก็ผู้ที่ได้รับคะแนนจากการส่งการบ้านสูงสุด 10 อันดับแรกเนี่ยนะคะ เราจะทำการ เชิญมา ในวันสุดท้ายของเราที่เรียกว่าวัน Demo Day นะคะ เชิญมานำเสนอผลงานนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจของท่าน แล้วก็การนำ ประโยชน์ที่ท่านได้จากการเรียนรู้การใช้ TikTok เนี่ยมาปรับใช้กับธุรกิจยังไงนะคะ ในวัน Demo Day นั้นก็จะมามีการมานำเสนอผลงานกัน แล้วก็มีการแจกรางวัลสำหรับท่านที่ทำได้ดีนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัน Demo Day นะคะสำหรับท่านที่ได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนดาวเด่นของเรามานำเสนอผลงานเนี่ย เราจะมีtraining พิเศษเพิ่มให้อีก1วันนะคะ คือในวันที่ 7 ตุลาเราจะสอนว่าการนำเสนอผลงานที่ดีทำยังไงนะคะ แล้วก็ในวันที่ 8 ก็จะเป็นวันที่นำเสนอผลงานแล้วก็รับใบประกาศนียบัตรแล้วก็รางวัลนะคะ สำหรับ อุปกรณ์การเรียนที่จำเป็นจะต้องใช้นะคะโอเคเราเป็นการเรียนออนไลน์ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีการใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะ ซึ่งถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยจริงๆแนะนำว่าอยากจะให้ มีอุปกรณ์สำหรับ การเรียนการดูหน้าจอใน Zoom 1เครื่อง แล้วก็อาจจะเป็น แท็บเล็ตหรือมือถืออีก1เครื่อง เพราะว่าการสอนของเราเนี่ยจะเป็นการค่อยๆสอนแล้วก็ทำตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้ามีอุปกรณ์ได้2อย่างเนี่ยก็จะ สะดวกกว่านะคะ จะสะดวกในการที่จะเรียนแล้วก็ทำตาม แต่ถ้าท่านใดที่ไม่มีจริงๆก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องห่วงก็อาจจะเป็นการฟังไปก่อน แล้วก็ไปลองทำตามดูทีหลังนะคะ แล้วก็ในบางหัวข้อเนี่ยจะมีการให้ใช้กระดาษกับปากกาในการทำกิจกรรมบางอย่าง ซึ่งอันนี้เดี๋ยวน้องๆทีมงานจะแจ้งไปก่อนเข้าเรียนนะคะ ในการเตรียมตัว โอเคค่ะ ต่อไปกติกาในการเข้าเรียนของเรานะคะ ก็คือขอให้เข้าเรียนตรงเวลา ซึ่งจริงๆไม่น่าห่วงเลยนะคะ พี่ๆมากันเร็วมาก เข้าห้องกันแบบว่องไวมากนะคะ แล้วก็โอเค การตั้งชื่อใน Zoom นี้นะคะ ขอให้ตั้งเป็นเลขประจำตัวที่พี่ๆมีกันอยู่แล้วนะคะ สามารถเช็คได้ในอัลบั้มรูปในกลุ่มไลน์นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อภาษาไทยค่ะ อันนี้ถ้าใครยังเปลี่ยนไม่เป็นไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยว เราจะมีการสอนนะคะว่าทำยังไง โอเค แล้วก็ระหว่างที่เรียนปิดไมค์นะคะ เพื่อที่เสียงบรรยากาศรอบข้างจะได้ไม่แทรกเข้ามานะคะ แล้วก็ ถ้ามีปัญหา มีคำถาม กดปุ่มยกมือหรือพิมพ์มาในแชทได้เลยนะคะ ยกมือทำยังไง ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวสอนค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ อันนี้หลายๆท่านทราบแล้ว แต่ถ้าท่านที่ยังไม่ทราบสามารถสแกนได้ตอนนี้เลยนะคะ ก็คือ 1 เรามีกลุ่ม Facebook ของเรานะคะ สามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ กลุ่มในกลุ่ม Facebook เนี่ยก็พี่ๆสามารถเข้าไปโพสต์คำถามข้อสงสัยได้ ทางนั้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมี คลิปการเรียนย้อนหลังให้ได้ดูนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือกลุ่มไลน์ของเรานะคะ ก็สามารถสอบถามรับทราบข่าวสารต่างๆได้ทางกลุ่มไลน์เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะต่อไป ออมขอแนะนำโค้ชพลอยนะคะจะเป็นผู้มาสอนพี่ๆในการใช้อุปกรณ์ต่างๆเบื้องต้นที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนของเรานะคะ ทั้ง Zoom ทั้ง Facebook แล้วก็ LINE Group ของเรานะคะโค้ชพลอยเป็น Co-founder นะคะ หรือผู้ร่วมก่อตั้งเพจ Buddy วัยเก่านะคะ ซึ่งเป็นเพจที่ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ เครื่องมืออุปกรณ์ดิจิตอลต่างๆนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นวิทยากรสอนคลาสออนไลน์ที่โรงเรียนผู้สูงอายุราชบูรณะด้วยค่ะ เดี๋ยวขอเชิญโค้ชพลอยเลยค่ะ
ขออนุญาตค่ะโค้ชพลอยโค้ชออมจิต
ค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนนะคะผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะเปิดกล้องนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรวมกันนิดนึงนะคะขอแบบสวยๆหล่อๆกันเลยค่ะ
นับให้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ พร้อมนะคะ หนึ่งสองสามยิ้มกว้างๆค่ะยิ้มกว้างๆยิ้มกว้างๆโอ้โหสวยมากค่ะหล่อมากค่ะ อ่ะยิ้มชูสองนิ้วค่ะชูสองนิ้วทุกคนชูสองนิ้วค่ะโอ้โหน่ารักมากค่ะดีค่ะสองนิ้วแล้วต่อไป mini heart ทำ mini heart เป็นไหมคะโอ้ทุกคนน่ารักมากค่ะทำ mini heart ได้ด้วยโอ้ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะโค้ชพลอยเชิญได้เลยค่ะ
พลอยขออนุญาตแชร์สกรีนสักครู่หนึ่งนะคะ
ค่ะ